ครับสวัสดีครับสมสอนเกียรติไม่ได้ไปไหนนะครับผมตอนนี้เรามาทำ หุ่นฟางนะครับเรามาทำหุ่นฟางเพื่อจะตกแต่งสวนนะฮะ นะครับนี่ประกอบเรียบร้อยแล้ว นี่ฮะ หุ่นฟางเสมือนจริงนะครับ นะครับ นะฮะเดี๋ยวใส่หัวนะครับใส่หัวใช้ฟางนี่ฮะ ใช้ฟางนะครับ ใช้ไม้ก่อนครับ เสียบลงไป ทำหุ่นฟางนะครับ จับสัดส่วนก่อนครับ นี่คือหัว ก็เสียบลงไป นะฮะ นี่คือหัว ต่อเข้าไปนะครับ เห็นนะว่าเสร็จแล้วครับ หมวกครับ นี่หมวก นะครับหมวกครับ เสร็จแล้วครับ หุ่นฟางเรานะฮะ ต่อไป ใส่แว่น สักนิดนึง นะฮะเรียบร้อยแล้วครับ นี่ นะเจ๋งไหมครับ นะฮะ นะฮะหุ่นฟาง เชฟ เสร็จแล้วครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราก็ นี่ครับ เนี่ย เก๋ไก่นะครับเก๋ไก่ เรียบร้อยนะครับหุ่นฟางเด็กหญิงนะฮะ สมันจริง เรียบร้อย นั่งก้มไปก่อน ครับ ก็ เป็นอันว่าเสร็จนะหุ่นฟางผม เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองเอาไปตั้งดูสิว่ามันจะเป็นอย่างไร เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับนี่ หุ่นฟางเก๋ๆเท่ไปแบบหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวตัดตกแต่งสักนิดนึงนี่ฮะ หุ่นฟางของเรา เก๋เท่เก๋ไก๋นะครับผม ได้แล้วครับหนึ่งอย่างนะฮะ คลิปนี้ต้องสวัสดีครับอ่ะแล้วแล้วก็เสร็จนะครับกลายเป็นหุ่น <coughs> นะขี่จักรยานนะฮะ นะครับเหลือแค่เราทำปากทำจมูกให้นิดนึง <coughs> เนี่ย ก็ได้ นะครับเป็นหุ่นนะฮะหุ่นนั่งรถซาเล้ง อ่า เก๋ไก๋อีกแบบหนึ่งครับเอาของเก่าเอาเสื้อผ้าลูก <laughs> ที่ไม่ใช้นะครับผม <laughs> ก็มาตกแต่งนะครับผม ทำเป็นหุ่นหุ่นฟางครับใช้ฟางยัดเอา นี่ฮะเก๋ไก๋อีกแบบหนึ่ง นะฮะใครเอาไปทำตามได้นะครับผม นะเสริมกับรถจักรยานนี่ซาเล้ง เล็กๆนะครับทำเป็นไอเดียได้ครับตกแต่งสวนนะครับคลิปนี้ต้องสวัสดีครับ